สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนแรงๆ ตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งนาของข้าพเจ้าเองเนาะ นั่งเผางัวอยู่พี่น้อง เจ้าน้อยก็สิไล่งัวเข้าคอก เมื่อเบิ่งบรรยากาศแนมแรงๆนี่ นกกระบินแซวๆเมือเฮือนเมือหังแหละ ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง เจ้าน้อยก็สิไล่งัวเข้าคอก แต่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน น่อไผ่ที่ปลูกมื้อนั้นนะมันเป็นอะไร มันได้รับผลบ่หรือว่าตายแดดแล้ว เพราะว่าอากาศร้อนร้อน ร้อนแท้ร้อนว่า ขนาดคนยังบ่อยากรอด น่อไผ่สิเป็นอะไรเนาะว่าซื้อมาปลูกมื้อละสิบหน่อ ปลูกกับอีพ่อตอนเที่ยงๆแดดๆก็รดน้ำอยู่รดตอน ปลูกนั่นแหละบามือรด คือเพาะจังมารดหั้นนะ อันนี้ก็คือสวนเนาะสวนอ้อมหนองสระ เฮ็ดหัวอ้อมไว้อ้อมไว้ก็บ่อยู่ดอกพี่น้อง งัวก็แซงแซงเพราะว่ายามนี้ ผู้ใดก็ปล่อยงัวเนาะ มันก็เลยหมุนอยู่ตลอด บางมื้อก็ เจ้าของเพิ่นอันหนึ่งก็งัวเข้าไปเต็มเลย นี่ก็เป็นสวนหญ้าเก่า พอเพิ่นปลูกหญ้าไว้สูบเองเพิ่น อันนี้แม่นเพิ่นปะแล้ว เพิ่นเก็บกู้แล้วเพิ่นซอยหยังเรียบร้อยแล้วได้ประมาณ สองสาม กระทอนี่แหละ เพิ่นก็จะแบ่งขายให้นะว่าไผมาซื้อเพิ่นก็ขายเทื่อละ ห้าพัน สิบพัน บางเทื่อก็แถมเขาไปนำ ว่าบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดกะ เพิ่นมักเพิ่นอยากเฮ็ดเด้ซะ ปลูกมักถั่วมักข้าวโพดอันนี้ก็สวนมักข้าวโพดเก่า น้ำนองนี่ก็เบิดก็ญ้อนว่าเพิ่นอันดูด จูบโพดอันยาสูบโพดผักโพดอีหยังนี่แหละ แต่ก็ความสุขของเพิ่น ก็แล้วแต่ว่า หากเมื่อยแล้วก็จมได้ผู้เฒ่า โดยพี่น้องจะน้อยเข้าไปเบิ่งน่อไผ่นำกัน ก็เข้ามาในสวนเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำน้องก็จนบ่มีมันแห้งน้องก็น้องตื้น ยังอยู่หน่อยหนึ่งพอปลาบ่ตาย ดุดเทื่อเดียวหนึ่งว่ามีแผนอยากจกตื่มอยู่ กับหงบ่ได้สิได้จก ทางงบประมาณพู้นแหละยังบ่มีงบประมาณปีหน้าปีฮื้อพู้นติ เพราะว่าก่อน้ำมันสิเบิดไว้อัน ถ้าพอเพิ่นเฮ็ดสวนหญ้าแล้วก็เพิ่นก็ปลูกผักปลูกมะถั่วมะแตงแถวนี้แหละแถวที่หญ้าขึ้นนี่มันเป็นสวนเก่า เพิ่นจะอ้อมหัว หนองไว้ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันเบิดไวแน่ หนองก็บ่เลิกแน่หั้นนะ ในพี่น้องมาเบิ่งกอไผ่เลยเนาะ ก็ไว้ที่เราปลูกมื้อนั้นก็ ติดแล้วนี่ เริ่มมีแหนงมีหยังออกมาแล้ว เกาะนี้ก็ถือว่าติด ถือว่าบ่ตายเนาะ เพราะว่าเราปลูกอยู่สิบเกาะมื้อนะ เบิ่งในมะเขือนี่ก็จนเหี่ยวหมดเลยพี่น้อง มันบ่มีน้ำหด แถวนี้นะมันไกลน้ำก็เลยว่าบ่ได้หด มันเหี่ยวถ้าฝนอยู่ฝนมาเมื่อคืนก่อนนี่ก็ น้อยเดียว เกาะที่สองพี่น้อง เกาะนี้ก็คือสิติดแหละ พอมีแหนงมีหยังขึ้นมาแล้วคือกันนี่ ฝนมาแล้วก็คือสิออกหน่ออยู่ คิดว่า นาวพี่น้อง ต้นมะนาวนี่ก็ปลูกปีกายนี่ ซื้อแนวมาแต่สวรรณเขต เป็นหมากอยู่นี่ หมากก็เฮ็ดให้ได้มันเหี่ยว บ่มีน้ำหด กอที่สาม ก็คือสิติดแล้วตัวนี้ก็ มันยังบ่มีแหนงมีหยัง ต้นมะม่วงพี่น้อง เป็นหมากแล้วหากระปลูกปีกายนี่ มะม่วงคำนะ เขาเรียกว่าม่วงคำบ่หรือมะม่วงก้นซอดนั่นเด้ แบบมันสุกแล้วมันจะหวานหวาน ปลูกปีกายนี่ อันนี้ก็เอาแนวมาแต่สวรรณเขตคือกัน ก็ถือว่าได้รับผลไวตัวนี้ ปลูกพร้อมกันสองต้น ต้นนั้นยังบ่เป็น ต้นมะมี่นี่ก็มาปีกายนี่ ก็ถือว่าใหญ่ไวอะไร อีกสองปีคือจะได้เป็นมะมี่นี่ เพราะว่ามะมี่นี่บ่ได้แม่น บ่ได้แม่นต่องาหั้นนะ กาโดยในมัน ตอนเอามาต้นน้อยๆหนึ่ง มาปลูกแล้วใหญ่ขลาดขลาดขึ้น หมากเพชร เครื่องอยู่เครื่องกินให้น้องนี่แหละพี่น้อง หมากม่วง ส่วนต้นม่วงต้นนี้ ปลูกได้ ปีนี้เป็นปีที่สาม เริ่มได้กินหมากแล้ว จักพันอีสัง คันว่าเขียวเสวยก็คือสิบ่แม่น น่าจะเป็นหมากม่วง อีหยัง สามฤดู คันสิแม่น ตอนซื้อเขาว่าสามฤดูบ่ บ่แน่ใจ เพราะซื้อมาแล้วก็ลืมเอง ซื้อมาแต่สวรรค์คือกัน ส่วนนี้แม่นหน่อบงหวาน เพชรน้ำผึ้ง ตัวนี้ก็คือสิติดแล้ว พอเห็นออกแหนงแล้วพี่น้อง แตกใบแตกแหนงเลย ตัวนี้ก็มะม่วง กาแกนมันแล้วเอาลงมาปลูก จักพันยังลืมแล้ว ก็นี่พี่น้อง พิเศษนี่ก็พันธุ์ บงหวานพันธุ์น้ำผึ้งคือกัน เห็นบ่พี่น้อง แตกแล้ว แตกหน่อแล้ว ถือว่าได้รับเหมาะ รับผลบ่ตาย ก็นี่ก็แม่นบงหวานใหญ่ เอาพันธุ์มาแต่เฮือนเจอำมาลาตัวนี้ บ่ได้ไปซื้อตัวนี้นางขุดให้ ออกสองหน่อพี่น้อง ปลูกประมาณทิศกว่าสองทิศนี่แหละ ประมาณนี้ ก็ถือว่าติดไว แล้วก็ออกหน่อแล้ว ไว ตัวนี้ก็ออกแหนงแล้วพี่น้อง ถือว่าลอดตายเบิดได้รับผล ปีหน้าก็คือสิได้สับแกง ตัวนี้ก็ออกหน่อแล้วคือกัน หนองปลาพี่น้อง ปลาก็คือสิยังอยู่หน่อยหนึ่ง ก็นี่ก็ติดแล้ว ตัวนี้แม่นหน่อกิมซุงคือกัน หน่อเดียวกับตัวนั้น กบ ตัวนี้ก็แตกแหนงนะ ติดแล้วคือกันพี่น้อง ก็ถือว่าหน่อไผ่ที่เราปลูกนี่ก็ถือว่าได้รับผล ก็มีแผนว่าอยากซื้อมาปลูก อัน เรียนสุดคันหนองตัวนี้เนาะ แต่ก็พอเพิ่นว่าอยาก จกหนองก่อนจึงปลูก เพิ่นว่าอยากเฮ็ดคันหนองใหญ่ๆแล้วมาปลูกตูบใส่อยู่นี่ หรือว่าสิมีแผนซื้ออันมักม่วงมาปลูกเรียนไว้ตามสุดนี้แล้วก็ เพื่อให้มันเป็นห่ม แล้วก็สิปลูกตูบไว้แต่ว่ามีหมู่มาเยี่ยมมายาม เพราะว่า พาลงมานั่งลิ้นเย็นๆนะ ก็ในแผนซื่อๆดอก ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่ สิหดมักเผ็ดก่อนพี่น้อง สิตักขึ้นมาหดตัวมันไกล อันนี้ตัวไก่คือสิบ่หด เพราะว่าตัวนี้มันกำลังเป็นหมาก เนี่ย หมากกำลังเป็น มันก็คือบ่งาม อันนี้ก็มันปลูกไว้ กล้วยนี่ก็เอาลงมาปลูกกระเทิง หดน้ำหมักเพชรก่อนพี่น้อง ตอนนี้เขาก็หดหมักเพชรแล้วแล้ว หดต้นหมักม่วงหมักหยังเนาะให้มันสุ่มเพราะมันร้อนเหลือเกิน ยันหมากมันหล่นพอได้เห็นหมากมันหล่นหมากหนึ่งนะ ตั๊กแตนบ่กัดหรืออิหยังกัดก็บ่ฮู้พี่น้องเวลามันเป็นดอกแล้วก็ ต้นนี้มันจะเป็นดอกอยู่ตลอดนี่นะ ดอกตัวหนึ่งเบิดมันจะแซมดอกใหม่ขึ้นมาแต่มันบ่ทนแต่ แมงอะนะแมงสร้างแมงตั๊กแตนน่ะมากัดมัน มันเลยเฮ็ดให้หมากมัน บ่อยู่นะมันกัดขวัญมันนะ จักสิเฮ็ดแนวใดใครมีวิธีก็แนะนำมันเด้อ หมากเผ็ดก็เหี่ยวเหี่ยว นากับพวกขะกับพูนพูนยาวไปพูนละ อันนี้เป็นนาตีนบ้าน ที่เลี้ยวเห็นหลังนะก็เป็นโรงเรียนประถมเนาะจุโรงเรียนประถมแล้วก็ทางข้างโรงเรียนยาวขึ้นไปพูนละ ยังเป็นป่าอยู่ก็มีว่ามีแผนว่าสิดูดนา จะดูดเป็นไร่นานะ ถ้างบประมาณคือกัน ยากแต่นำงบประมาณเช่นหยังไงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำๆกะตะเวนกำลังสิตกดิน เงียบสงบ อากาศสดชื่น อยู่บ้านนอกก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง บ่ได้ยินเสียงรถเสียงยนต์หยัง ค่ำมาแล้วก็นอน กินข้าวแลงแล้วก็นอน มื้อนี้ก็อยู่ผู้เดียวว่าเฒ่าพ่อเพิ่นขึ้นไปนอนบ้านนั้น นาดู แม่เฒ่าเพิ่นบ่สบาย เพิ่นขึ้นไปนอนเฝ้าแม่เฒ่าเพิ่น นอนผู้เดียว สามสี่ มื้อแหละพี่น้อง ก็สั่นก็เฮาขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อ สิมานึ่งข้าวเฮ็ดกินก่อน อยู่ผู้เดียวก็ได้นึ่งข้าวกิน ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่เข้าเบิ่งเข้าชม สิไปเอางัวเข้าคอกเข้าลักก่อนพี่น้อง ค่ำแล้ว